พี่น้องได้กินอีหลีจีปูได้มาแต่ไสก่อนแม่
ซื้อ
ปูซื้อมา
ซื้อมันถูกลีเขาเจ้า
อืม อืมกับแกงเห็ดพร้อมนี่นะ เฮ้ย คักปานหยัง นอนตื่นขึ้นบ่ได้กินข้าวเช้า จ้ำตัวบัดนี้ยอเกลือใส่น้อยนึง คักปานหยัง หิวข้าวหลาย อืมคัก มันคักมันอยู่เด้นี่ แม่เจ้าว่าอั่นปล่อยเพลงแม่เอาชื่อจริงโลดว่ะ มันจะเอาชื่อเหลิมสองนะ
คนบ่รู้จักชื่อจริงเนาะ
<laughs>
จัก
คนรู้จักแต่เหลิมเนี่ย
วงเล็บเอาตัวเหลิมชัยตัว
ชื่อเหลิมมันสิเป็นหยังอยู่นี่
หึ
ชื่อเหลิมมันเป็นหยัง
ยังอีหวานบ่คือนักร้องเว้ยว่าซั่น <laughs> มันคือหมอลำว่าซั่น
เอ้ามันเป็นฉายาเนาะ
เอาก็วงเล็บเหลิมชัยเอาตัว
ชื่อแม่ตั้งให้อะชื่อปาล์ม ปาล์มมี่บ่หรือปาล์มซื่อๆ
ปามซื่อๆ
ปาล์มซื่อๆปาล์มมี่
บางคนก็เอิ้นปามมี่ ยายร่มเอิ้นแต่ว่าโอลีฟตัวตะกี้ปามโอลีฟ
ปาล์มโอลีฟ <laughs> อืมยำได้เบิดได้ตัวหน่อย อืม
พ่อใหญ่แดงเอิ้นบักเห็ด ยายคำไปเก็บเห็ดท้องข้อยใหญ่
เป็นหยัง เออ
แม่นบ่แม่
ฮะ
เดี๋ยวว่าเกิดมันออกในปลายเห็ดตัว
ท้องใหญ่บ่
อันนี้ว่า
อืม เป็นหยังมันรอบ่ได้ดิ
จักแล้ว
ก็เลยเอิ้นบักเห็ดบ่
แม่น เพิ่นเอิ้นแต่บักเห็ดเพิ่นผู้เดียวนะเอิ้นบักเห็ด
ไปเก็บ
ท้องบักใหญ่เนาะได้ผู้ละตากับน้ายุ่งแหม
เออหมานพร้อม
ว้ายสามโมงบ่ทันมาอยู่ จนว่าอั่นเขาเจ้าได้นำหาเนาะ
<laughs> อืม
ว่ามันหลงโคกว่าซั่นถ้ามีแท้อยู่โน่นน้ำใหญ่บงตะกี้มันมันเป็นป่าอั่น
ปลามันหลายเนาะบ้านเราเห็ด
เออแต่สะอ่อนคือหยังเห็ดละโงก บ่มีน้ำเบิดแล้ว
แบบแม่แน่นท้องใหญ่ๆอั่น
แม่อยู่ผู้เดียวเนาะก็กินเอาอันนี้ให้เอา
เราอั่นปีนโพ้นนั่นมะขามพุ่นอยากกินมะขาม
ไปกินเนาะ
ปูมันดีเด้อ
หึ อันใด
ปูมันดี
เอาแม่ทอดเนาะมันก็มันตั่ว
บ่ข้างในมันแหม
อย่าพากันกินเหล้าเด้อเดินทาง เขาให้เป่าอันนั้นเนี่ย แล่นเร็วๆ
มื้อนี้บ่ได้เดินทาง
มื้ออื่นนั่นแหล้ว
มื้ออื่นก็บ่กินแล้วเนาะ โอ้ยพี่น้องแซ่บหลาย กินแล้วแล้วก็สิลงน้ำ ขึ้นมาซื้ออั่นเที่ยงสิไปอิหยังก็ลาบเป็ดบ่
เออมันได้เห็นตัวเป็ดอยู่ซื้อเครื่องแล้ว
ผู้ที่เอาเป็ดมาก็จักฮอดไสแล้ว
ผู้สิเอาเป็ดมาให้สิฮอดยามใดสิไปใส่เบ็ดผู้สิเอาเบ็ดมาก็
อีอีกาแฟบ่เป็นตาไปกินเป็ดน้อยเพิ่นว่า
บ่
เป็ดน้อยไส
เป็ดโอโอนเอ็กเอ็นเนี่ยมันย้านมันไปกินของเขาเจ้า
บ่ล่ะ มันอยู่มอๆแม่ๆอยู่หั่น
เกี่ยวเขามันอิ่ม
ผู้ใดมาเลี้ยงหยัง
โอ้จักบักเกม
นั่นล่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ <laughs> มาเว้าสู่ฟัง กินก่อน
อืม